ดูควายตาใหม่อีกหนึ่งตัวครับ ควายแม่ใหญ่ครับ ลูกที่สองในห้องเนาะ ลูกสองหรือลูกสาม
ลูกสาม
ลูกสาม
ยันเป็นลูกสาม
ลูกสามในห้องครับ
เรียกว่าบูจะพ่ออีกแล้ว เนี่ยซื้อกับมัน
ท้องอยู่บ่เนี่ย
ท้องแม่ค่อยแบบนี้เลย
ท้องเนาะ
มันเขาซื้อสิเขาล่วงเรียบร้อยพอเขาตัดสายล่วง
ไป
คุณออก
คุณจัง
กระบุมัดบุผูกจอยขึ้นเด้อก็ขึ้นนี่ มันจอยเด็ดตะกี้เอิ้นเลยเอิ้นที่จอย
แต่ก่อนจ้อยเดียว
โอ้บทพูดก่อนแล้วสามบุญเนี่ยนะ
คุณขึ้น
อ้วนไว้
คุณขึ้นมา ตื่นตลับเม็ดวัดกันนะจับเขาไว้ค่อย เขาข้าวดอก
30ยังนะ30เท่ากันนะตำก็ข่มกูได้เลยจังเลย
30 32 31 32 132บวกลบครับ ควายแม่ใหญ่ครับ ลูกที่สามในท้อง ถ้าใคร เรียกว่าอะไรนะท้องไม่ท้องมาล้วงได้ครับ แต่ราคานี้ไม่ต้องล้วงแล้วครับ
ลงรถ ล่วงรถ
ราคานี้ เจ้าของร้องไว้50,000 บาท 50,000 บาทหนังสวย
หน้าตาสวย
หนังสวย หน้าผากสวยเขาสวยครับ ตาเตี้ยมเตี้ยมจ้ำเหมือนกันครับ เตี้ยมจ้ำบ่ จับ
เจียมเจียมอยู่
อ่องคอสองครับ ควายราคานี้ไม่ต้องล้วงแล้วครับ ซื้อติดตัวนี่50,000นี่ต่อรองได้อีก ควายแม่ของแม่ใหญ่
ไอ้ลุง
ลูกสามหางไม่ หางเป็นพวงครับ คุณภาพแน่นอนตัวนี้ครับ สูง132บวกลบครับ ควายไทยอยู่นี่แหละ32ถึง36ละลายเนาะ38 39 40ที่หายากแล้ว ราคาเกษตรกรครับ50,000 บาท สวยๆครับ โอ้ ถูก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 ตัวนี้ถูกมากครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ถ้าท้องนี่ยิ่งกำไรเลย ทำไมท้องเราก็ไปสอดเอา ลูกไข่
เฮ็ ดอะไร
ลูกมันขายไปดิ
ลูกไข่มันก็วัด มันน้อย
ขายลูกไปแล้วครับ
ว่าให้แม่อ้วนล่ะอ้วนมืออ้วนเว้นมันเนี่ย
โอ้ แยกลูกออกให้มันอ้วน
มันเจาะนมเนี่ย
แต่ก่อนผมเจ้าของแยกลูกออกให้มัน อ้วนครับ ตอนนี้เต็ม ราคาเกษตรกรครับ สนใจติดต่อมาครับเดี๋ยวผมพิมพ์เบอร์โทรให้ลงไป เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Angkor King Channel มีงัวมีควาย ให้ดูให้เลือกซื้อหรือใครจะขายควายก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ จะขายควาย โปรโมทฟาร์ม ติดต่อมา เบอร์ผมนะครับ หรือติดต่อทางใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ครับทุกที่ ไปทุกที่ครับ แต่ควายตัวนี้50,000นี่ ช้าไม่ทันนะครับเนี่ย หายากหายาก คุณภาพนี้ ไป เดี๋ยวไปเที่ยวรอบโลกกัน ในโทรศัพท์นี่แหละ ผู้ใดมีโทรศัพท์ก็ขึ้นเบิดแล้วแต่เขาจะเปิดเบิ้งบ่เปิดเบิ้ง ครับโอเคครับขอบคุณครับ